明けましておめでとうございます。私の誕生日？適当に書いた日付です。
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอ็นเบเกอร์ วันนี้ที่เกม Honkai Impact สามนี่ครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Happy New Year ครับท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ Happy Birthday Bianka หรือดูนาดาวของเรานั่นเองนะฮะ วันนี้เป็นวันเกิดของนางนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันเกิดที่นางตั้งขึ้นมาก็เองก็เถอะนะฮะ โอเค ก็แน่นอนครับ มันก็เป็นจดหมายมาให้เรานะฮะ นี่ นี่ครับ สวัสดีปีใหม่ ปกติหน่วยดาบอมตะจะยุ่งมากในช่วงเทศกาลเพราะต้องประจำการในฐานของเซเซล แต่วันนี้งานที่ต้องทำกลับค่อนข้างน้อย พวกเขาอยากให้ฉันได้พักในช่วงค่ำและออกไปเดินเล่นในงานเทศกาลบนถนนบ้าง กัปตันอยากจะไปกับฉันไหม ปีใหม่เป็นวันที่จะผลักดันให้คุณได้ตั้งปณิธานของคุณ อย่างเช่นการอ่านหนังสือเดือนละเล่ม หรือปลูกดอกลิลลี่ให้บานก่อนฤดูใบไม้ผลิ แล้วกัปตันล่ะ มีแผนอะไรในปีใหม่หรือเปล่า มีอะไรที่อยากทำหรือต้องทำเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าว่างแล้วตอบฉันทางอีเมลได้ก็ได้นะ เราสองคนจะได้ช่วยกันดูแลกันและกัน การใช้ชีวิตเรียนรู้และทำงาน สิ่งเหล่านี้ต่างก็ต้องใช้ความพยายาม แต่ถ้ามันทำให้เรามีความสุขและสว่างได้ แล้วจะไม่ลองทำดูหน่อยหรอ อะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ แต่ถ้าอยากจะว่างคืนนี้ ฉันควรจะไปทำงานได้แล้วล่ะ เท่านี้แหละนะ เขาบอกอีกครั้งก็แล้วกัน สวัสดีปีใหม่นะ ฉันหวังว่าคุณจะมีปีที่ยอดเยี่ยมในปีต่อไปนะ โอเค โอ้โห มัน มันดูประโยคมันดูแบบมีความเป็นภรรยาสูงจังเลยครับ <laughs> เนี่ยไอ้ประโยคเนี้ยเราสองคนจะได้ช่วยกันดูแลกันและกันนะฮะ <laughs> โอ้โห โอเค ก็ไปดู cutscene กันดีกว่าครับ ไป มีปะวะ เอ๊ะ กดรับแล้วกันเนาะ ต้องกดรับมั้งครับ เบิ่งนะ อ่ะ กดรับนะฮะ
明けましておめでとうございます。大事なイベントがあるたびに、不朽なる刃は天命の警備部隊として忙しくなりますが、明日、いえ、もう今日ですね。今日の仕事はそう多くはないようです。街の雰囲気を味わえるようにと、皆さんが夜に休みをくれたのですが、館長、その頃、お時間はありませんか？新年といえば、いつも計画を立ててしまいます。例えば、毎月本を一冊読むとか、春が来る前に百合に肥料を与えるとか。
ところで館長、新年の計画はありませんか？どうしても達成したい目標、もしくは絶対にやり遂げたいことは？後で時間がありましたらメールで教えてください。チェックし合いましょう。生活も勉強も仕事も努力が必要ですが、楽しく自分を充実させることができるなら、そうしない理由はないでしょう。あ、夜の時間を確保するために急いで休みましょう。起きたら仕事を片付けないとですね。では、最後にもう一度、明けましておめでとうございます。新たな一年、館長のすべてが順調に進み、毎日楽しく過ごせますように。ビアンカ・アタジナより。
ビアンカ様はいつもこうっしょ。誕生日は適当に書いた、大事じゃないだなんておバカなことを言うんだから。冗談じゃないっしょ。毎年人よりケーキがいっこ少なくなるとか許せないっしょ。覚えておいて館長。彼女はチョコ味が好きっしょ。量はそう多くなくていいから、周りの人と一気に食べるぐらいがちょうどいいっしょ。メールにハッキングしたデュラより。
ไอ้ดาบดูแลดาวมันกวนตีน <laughs> ไอ้เหี้ยแค่ดาบดูแลดาวผ่านผู้ผ่านมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มาอย่างนี้เลยเหรอนี่ไง เค้กคาราเมลโกโก้นมนะฮะเค้กวันเกิดของเดรันดาวเมื่อใช้จะได้พลังงานสามสิบหน่วยครับซึ่งเราไม่เคยใช้อยู่แล้วเราเก็บแล้วครีมเข้มข้นกับครีมเนื้อ เบาผสมกับ ผสมกันเป็นสีดำขาวแค่ชิมสักคำคงไม่ทำให้ที่ออกกำลังกายมาเสียเปล่าหรอกเนอะ <laughs> เรากินไปเถอะไอ้ก้าวันเกิดทั้งที นะฮะปีใหม่ด้วยนะครับก็ ก็ยังถือว่าเป็นยังเป็นจดใหม่นะปีนี้ <laughs> นะฮะจริงๆผมอยากให้มันเป็น cutscene แต่ก็มีมีแซมๆข้างหลังนะใช่ป่ะนิดนึงนะฮะก็อาจจะเป็นความหวังว่าข้างหลังหลังๆจากนี้อาจจะเป็นแบบ เป็นภาพ ซี จี ก็ได้นะฮะใครจะไปรู้ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะ นะฮะ โอเคก็จบแล้วครับกับอีเวนต์สั้นๆของเบียงก้านะฮะหรือวันเกิดของนางนี่เองนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ อ่ะตอนนี้เราไปดูว่าเรามีวันเกิดของใครบ้างนะฮะชิ้นส่วนไม่ใช่อุปกรณ์เนี่ย อ่ามันอยู่ในกิจกรรมหรือว่าพื้นฐานนะ น่าจะอยู่ใน กิจกรรม นี่ตอนนี้ผมก็เก็บวันเกิดเกือบหลายคนเลยอะวันไหนที่ผมเข้ามาทันที่เป็นวันเกิดของใครนะครับผมก็จะเก็บหมดเลยไอ้นี่ยังอยู่คิดดูดิคุกกี้เสียงทายอะ <laughs> ยังอยู่คิดดูดินะฮะก็ของพวกนี้ก็เก็บนะครับผมบอกเลยว่าอันไหนที่ไม่เกี่ยวกับวันเกิดเนี่ยผมเก็บทุกชิ้นนะฮะ เก็บทุกชิ้นจริง นะฮะ โอเค ใครเก็บสะสมเหมือนผมบ้างเอ่ยนะ <laughs> หรือว่าเผลอใช้กันไปแล้วนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้คงต้องหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในเรื่องก็ รอกันได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะครับ ส่วนวันที่เธอหายไปกับหมู่ดาวนั้น ผมไม่ทำรีรันนะ เพราะว่าผมทำไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้อาจารย์เอริเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับ
災難はいつだって起こるんです。バルキリーにとって週末も平日も変わりありません。キアナさんには才能と可能性があります。今後の成長が楽しみです。生まれついての強者はいませんが、努力さえすれば誰だって強者になれます。どんなことも完璧にこなさなければ、そのための努力は惜しみません。過程はさほど重要ではありません。この世界は結果が大事なんです。一週間頑張りましたね。きっとあなたも成長したのでしょう。